เอามีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่เราไปลงนาม จัดซื้อ เครื่องบินขับไล่กริพเพน อย่างที่ทราบกับทางซาบของสวีเดน เอาประเด็นนี้ก็ปรากฏว่าที่น่าสนใจมากคือกัมพูชา ดูจะมีความหงุดหงิดมากเพราะก่อนหน้า พยายามจะออกข่าวในทำนองว่าสวีเดนระงับการขายกริพเพนให้กับประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งไม่เป็นความจริงเป็น fake news อ้างว่ากริพเพนเอาไปใช้ในการโจมตี กัมพูชา ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ประวัติศาสตร์ก็คือกัมพูชา เป็นพื้นที่ของการที่กริพเพน มีโอกาสใช้จริงในการสู้รบเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เฉพาะการลาดตระเวน ท่านผู้ชม หมายถึงประเทศอื่นที่เขามี ของไทยเนี่ยมีโอกาสใช้กริพเพน สู้รบจริง กัมพูชานี่บอกทีเดียวว่าสวีเดนเขาระงับแล้ว ปรากฏ เราลงนามจัดซื้อเลยอย่างที่เห็น ท่านผู้ชม เพิ่มเติม นอกเหนือจากกรณีการทำ contract ที่สวีเดน กับซาบ จะต้องเข้ามาพัฒนาศักยศักยภาพหรือแสนยานุภาพของระบบ มูลค่าหลายหมื่นล้านทีเดียวท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าเว็บไซต์กัมพูเชียทแมเดลี่ รายงาน อ้างคำพูดของฮุนเซน ที่เคยบอกว่า
ประเทศที่ขายเครื่องบินขับไล่ให้กับประเทศไทยควรทำสัญญาการใช้งานเพื่อไม่ให้ไทยใช้เครื่องบินรุกรานประเทศเพื่อนบ้าน
อืม บอกว่ายังไงนะฮุนเซน
บอกประเทศที่ขายเครื่องบินขับไล่ให้กับประเทศไทยควรจะต้องทำสัญญาการใช้งาน
จะให้ทำสัญญาว่าห้าม
ห้ามไม่ให้ไทยใช้เครื่องบินมารุกรานประเทศเพื่อนบ้าน
อันนี้เนี่ยฮุนเซนพูดเอาไว้เมื่อหกสิงหาว่าประเทศที่ขายเครื่องบินให้ประเทศไทยต้องบังคับสัญญาเลย เพราะอ้างว่าในอดีตประเทศไทยหมายถึงในอดีตไม่กี่วันเนี่ย
เคยใช้เครื่องบินที่ซื้อจากสหรัฐและสวีเดนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของกัมพูชา
ฮุนเซนบอกในวันนั้นว่า
กัมพูชาไม่ได้คัดค้านการขายเครื่องบินขับไล่ให้กับประเทศไทยนะแต่ได้โปรดอย่าอนุญาตให้ไทยใช้เครื่องบินดังกล่าวโจมตีกัมพูชาหรือประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย
แล้วจะซื้อมาทำไม ทั้งนี้ทั้งนั้น สื่อกัมพูเชียทำไมเดลี่ระบุว่าสวีเดนนะ
ซึ่งเป็นประเทศที่ชูธงด้านการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอดนะคะถึงขนาดเคยถอนสถานทูตออกจากกัมพูชาเพื่อประท้วงปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนแต่กลับลงนามในข้อตกลงขายเครื่องบินกริพเพนสี่ลำให้กับประเทศไทย
ซึ่ง
ทั้งๆที่เกือบหนึ่งเดือนก่อนการลงนามค่ะประเทศไทยได้ใช้เครื่องบินของสวีเดนโจมตีกัมพูชาซึ่งเป็นการทำลายสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน
ก็ประมาณว่างอแงทีเดียว
อันนี้เขารายงานอย่างนั้นเลยนะคะ
งอแงเลย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าที่สวีเดน รัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนดรพอลโยสัน ให้สัมภาษณ์ถึงความร่วมมือระหว่างสวีเดนกับไทยหลังการลงนามจัดซื้อเครื่องบินขับไล่โจมตีกริพเพนที่ว่านี้ โดยดรพอลรัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนย้ำถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างไทยกับสวีเดน พร้อมทั้งแสดงความเห็นต่อกรณีการใช้เครื่องบินขับไล่กริพเพน ในสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาว่าสิ่งนี้หมายถึงสัญญาฉบับล่าสุด ทำให้
ความร่วมมือทวิภาคีระหว่างสวีเดนและไทยลึกซึ้งยิ่งขึ้น
โดยความร่วมมือจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อสังคมไทยในวงกว้างนอกเหนือจากมิติด้านความมั่นคงด้วย โดยยกกรณีว่าความร่วมมือเรื่องกริพเพนที่ว่านี้ มีแพ็กเกจชดเชยจากซาบซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตกริพเพน หมายถึงการลงทุนด้านการศึกษาการวิจัยการพัฒนา
การวิจัย และภาคเกษตรกรรมของไทยค่ะ
เมื่อนักข่าวถามถึงผลกระทบที่ประเทศไทยเอาเครื่องบินกริพเพนเข้าปฏิบัติการในช่วงสงครามขัดแย้งกับกัมพูชา รัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนตอบว่าคุณหมายถึงประเทศไทย มีสิทธิ์ใช้กริพเพนตามกฎหมายระหว่างประเทศและเป็นการเพื่อเป็นการป้องกันตนเอง
และแน่นอนว่านั่นเป็นทางเลือกของคุณตราบเท่าที่คุณใช้มันตามกฎบัตรสหประชาชาติและตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ประเทศไทยก็เหมือนประเทศอื่นๆมีสิทธิ์ในการป้องกันตัวเอง
และเราก็เคารพสิ่งนั้น
You have the right to use the Gripen according to international law as an act of self-defense, of course. Then that, that's where that is uh, your choice to use it, as long as you use it in according to uh, the U N Charter and in accordance to international law. I think that uh, both the Thai side and the Cambodian side strive to de-escalate the situation. I also welcome that you have a commission in place, and I know also there are monitors uh, from ASEAN there as well, and I think it's in the Thai people's interest and the Cambodian interest uh, to de-escalate the situation. But of course, uh, Thailand, as all other countries, has the right to self-defense, and, and we respect that.
นี่ท่านผู้ชม อาเป็นอันชัดเจนนะ ขณะนี้ถ้าฮุนเซนมีโอกาสติดตามหรือหลายคนในเขมรคงดิ้นกันอยู่อ่ะ คงดิ้นกันอยู่นะขณะนี้ เพราะอะไรเหรอก็เพราะ อ่าจริงๆรัฐมนตรีต่างประเทศมาริสเสงี่ยมพงศ์ของไทยเนี่ยไปเป็นสักขีพยานในการลงนามกองทัพอากาศกับซาบด้วย และอยู่ในช่วงการไปเยือนสวีเดนเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ก็ปรากฏว่าสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทยเมื่อวานนี้ ได้โพสต์ข้อความว่าประเทศไทย ได้กับสวีเดนได้ยกระดับความสัมพันธวิภาคีสู่ระดับหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เลย อย่างเป็นทางการ หมายถึงไทยสวีเดน ยกระดับความสัมพันธวิภาคีเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ของมิตรภาพอันยาวนานระหว่างสองชาติ การประกาศครั้งนี้ สถานเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยระบุว่า เกิดขึ้นระหว่างการเยือนสวีเดนอย่างเป็นทางการของนายมาริสเสงี่ยมพงศ์ซึ่งการเยือนครั้งนี้
สะท้อนถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการเสริมสร้างความร่วมมือในทุกมิติทั้งด้านการค้านวัตกรรมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจรวมถึงการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ความมั่นคงระดับโลก
อืม
เช่นสงครามรุกรานยูเครนของรัสเซีย และผลกระทบต่อระบบระหว่างประเทศที่ยึดหลักกฎกติกา
รัฐมนตรีต่างประเทศไทยได้พบหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศสวีเดนแลกเปลี่ยนมุมมองและกำหนดแนวทางความร่วมมือ รวมถึงการดำเนินการขั้นตอนต่างๆนี่เป็นการตอกย้ำว่า ความแน่นแฟ้นรากฐานอันแข็งแกร่งของความสัมพันธวิภาคี ก็ปรากฏว่าท่านผู้ชม บรรดาชาวกัมพูชาหรือจะเป็น ไอ โอ ไม่แน่ใจ แห่แหนเข้าไปในโพสต์นี้ของสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทย คงไปตัดพ้อต่อว่าหรือไปดิ้นน่ะ อ่าสุดท้าย สถานทูตเขาก็ปิดคอมเมนต์ไป
ค่ะ
อ่ะเป็นอันรับทราบตรงกันเนี่ยท่านผู้ชม จะเห็นภาพแบบนี้ นี่ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ